วันที่ยี่สิบสองเดือนห้าตอนนี้ก็ห้าทุ่มจะหกทุ่มแล้วนะ ก็สองปีกับหนึ่งเดือนกับการใช้ ไฮบริดออฟกริดขนานเครื่องนะ ก็เวลาก็ผ่านไปผ่านไปกับการใช้เครื่องนะ ก็ยังปกติดีสำหรับการใช้งานของเรานะ ดึงโหลดหนักโหลดเบาก็ถือว่าใช้ได้ดี ในแต่ละหนึ่งวันนะ แดดมากก็ เหลือใช้แดดน้อยก็คุมโหลดนะ เพราะว่าเรามีแหล่ง ผลิตไฟ แค่แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่นะเก็บ พลังงานไว้ใช้นะในตอนกลางคืนนะ ส่วน on grid ก็ยังใช้ วันนี้ก็ใช้อยู่ on grid วันนี้ก็ผลิตพลังงานได้ กี่หน่วย ห้าหน่วยหกหน่วย ประมาณนั้นวันนี้ไม่แดดนะวันนี้ฟ้าครึ้ม ก็มีช่วงแดดช่วงหัวค่ำนะช่วงบ่ายสามสี่โมงเย็นแล้วก็ชาร์จแบตเต็มอยู่นะ ส่วน เครื่องนี้ก็ วันนี้ก็ใช้พลังงานไป เก้าจุดเก้า หน่วยเกือบสิบหน่วยนะ ผลิตได้ใช้ไปตัวนั้น เก้าจุดหก เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด กับห้า ฝั่ง on grid นะ on grid เราก็ใช้ ช่วงเช้านะนิดหน่อยแล้วก็มาใช้เครื่องนั้นชาร์จนะปกติมันก็น่าจะได้เยอะกว่านั้นนะก็ประมาณสิบหน่วย ตัวนี้ก็ แปดจุดเจ็ด นะ ก็เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบ เกือบสี่สิบหน่วยนะที่ใช้ไปสำหรับวันนี้นะ ฟ้าก็ครึ้มด้วยนะช่วงเที่ยงเที่ยงมั่งนะช่วงห้าโมงเช้านะ ก็มีฟ้าครึ้มนะ ก็โหลดหนักโหลดเบาก็ยังใช้ได้ดีสำหรับการขนานเครื่องนะ ยังไม่เจอปัญหาใช้ดีต่อเนื่องอยู่นะ ก็โซลาร์เซลล์ช่วงนี้ก็ นะ มีไฟมงไฟไหม้ด้วยนะก็หลายเหตุหลายปัจจัยนะไฟไหม้นะเบรกเกอร์ราคาถูกก็มีส่วนนะ เบรกเกอร์แผงเบรกเกอร์แบตนะที่ ราคาถูกเพราะเราเองก็เคยใช้แบบนั้นเหมือนกันแล้วมันก็ ทำให้เกิดความร้อนนะเวลาลงเบรกเกอร์ก็ทำให้ arc นะ arc บ่อยๆเข้ามันก็ไหม้นะ แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนก็ทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะแล้วก็ต่อหลวมอะไรประมาณนั้นแหละนะ เป็นไฟ ดี ซี ต่อหลวมมันก็ arc ได้ไหม้ได้นะ สายไฟแบตอย่างเงี้ยนะมันเล็กไปนะ สายแผงที่ ใช้กระแสเยอะๆเกิดความร้อนเนี่ยก็ทำให้เกิดไฟไหม้ได้หลายเหตุหลายปัจจัย นะสำหรับของเราก็ยังไม่เจอปัญหานะแบตเตอรี่เองก็ยังไม่เจอปัญหา สำหรับโวลต์ ในช่วงเช้าก็ยังปกติไม่สวิงนะ ไม่สวิงยังดึงพลังงานได้ปกตินะ ในแต่ละหนึ่งวันนะจากกลางคืนไปหาตอนเช้าก็ยังปกติ นะ เพราะว่าเราเองใช้โหลดตอนกลางคืนก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีโหลดประจำนั่นแหละนะ ประมาณ ห้าหกร้อยวัตต์นะก็มีช่วงตีหนึ่ง ตีหนึ่งก็จะมีเครื่องไอ้ตีสามก็จะมีเครื่องทำน้ำแข็งมันทำงานนะก็จะเป็นโหลดโหลดรวมก็ประมาณพันวัตต์นะ ก็ไปถึงเช้าก็พอดีนะก็กลับ แดด ออกรับ รับกับแผงก็มีพลังงานใช้ต่อเนื่องนะ แบตเตอรี่เราเองก็ดึงไม่ต่ำนะไม่เคย ยังไม่ถึงสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดสักทีนะก็อยู่ที่ห้าสิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบประมาณนี้แหละนะ ถึงเช้าก็ รับแดดพอดีนะ กับการบริหารจัดการโหลดก็ถือว่า ใช้ได้นะ เราเองก็คุมโหลดได้ก็สบายนะเพราะเราอยู่กับระบบตลอดอยู่แล้วนะถึงทำงานก็อยู่กับระบบ ไม่ได้ไปไหนนะการใช้งานมันก็เลย คุมโหลดได้มันก็เลยเสถียรนะ ปัญหาก็ ไม่เยอะนะไม่จุกจิกแต่ก่อนใช้แบบแยกโหลดนะ เครื่องละ ห้าพัน วัตต์ก็สามเครื่องนะแยกโหลดตรงนู้นตรงนี้นะ ก็บริหารจัดการลำบากหน่อยนะ วุ่นวาย สายฟงสายไฟอะไรก็ ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนนะ แต่แบบนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะนะ ไม่ต้องวุ่นวายนะ สำหรับการใช้งานของเราสองปีกับหนึ่งเดือนก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มทุน นะคุ้มทุนไปเรียบร้อยสำหรับโซลาร์เซลล์นะมันคุ้มทุนตั้งแต่ปีครึ่งแล้วแหละนะของเรานะ ตั้งแต่ปีครึ่งแล้วมันคุ้มนะสำหรับการขนานเครื่องสามเครื่องนี้นะ เพราะ แบตเตอรี่เราซื้อมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าแบตเตอรี่ซื้อมาก่อนนะ ก็ใช้แบบแยกโหลดอย่างว่านั่นแหละนะ การขนานเครื่องก็ตัดความจุกจิกรำคาญออกไปก็ถือว่าใช้ได้ เครื่องเก่าของเราเองก็ยังไม่เสียยังใช้ได้อยู่นะก็แบ่งไปทางนู้นทางนี้หน่อย นะก็แบ่งกันไปใช้นะก็ใช้ได้ยังไม่เสียนะ เครื่องเก่า มี Apple Green กับเครื่องขาวดำตัวนั้นแหละนะ แล้วก็หม้อแปลงสลอยก็นั่นนอนอยู่ตรงนู้นนะก็ยังใช้ได้อยู่นะ ก็จะใช้นั่นแหละเหมือนเดิมก็เอาไว้เป็นเครื่องสำรอง นะ การบริหารจัดการโหลดก็ถือว่าใช้ได้สำหรับของเรานะ คุมโหลดได้ การเฝ้าระวังก็เช็คเบรกเกอร์เช็คอะไรนั่นแหละนะเกิดความร้อนเกิดอะไรนะ เป่าฝุ่นนะ เครื่องนี้ไม่แน่อาจจะจับอาบน้ำอยู่นะ เห็นช่างเขาจับอาบน้ำฉีดน้ำนะล้างฝุ่นนะ เพราะว่าโวลต์ขาออกของ ไฟสองร้อยยี่สิบของเขามันตกนะ ถ้าล้างแล้วมันยังไม่ได้ ก็อาจจะส่งซ่อมนะ แต่ภาค charger ยังใช้ได้นะก็จะใช้ชาร์จอยู่นะสำหรับตัวนี้นะ แต่โวลต์ output ของเขาไฟตก ไม่เต็มสองร้อยยี่สิบนะแล้วก็ลดจนหายนั่นแหละลดจนโวลต์หายนั่นแหละนะ ก็ใช้งานมานานก็ อะไรอิเล็กทรอนิกส์มันคงจะ มีการเสื่อมสภาพไปตามเวลากับการใช้งานนั่นแหละนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าใช้งานดีสำหรับไฮบริดออฟกริดขนานเครื่องของเรานะ กับแบตเตอรี่ สี่ร้อย แอมป์นะเครื่อง สิบห้า กิโลวัตต์นะ สอง สามตัวนะ ก็ ผ่านเวลาเวลาก็ผ่านไปเรื่อยก็ยังยังใช้ดีอยู่ก็ดูไปเรื่อยว่าจะใช้ได้กี่ปี แต่คาดการไว้ที่สี่ปีนะว่าเครื่องมันจะ น่าจะอยู่ประมาณนั้นถ้าได้มากกว่านั้นก็ถือว่าสุดยอดนะ แต่คาดการไว้นะสี่ปีนะ เพราะว่ามันทำงานต่อเนื่องทำงานต่อเนื่องทำงานบ่อย มีทั้งหนักทั้งเบาทั้งกระชากนะ ก็คาดการไว้ถ้าสี่ปีก็ถือว่าสุดยอดนะ